การเปิดบัญชีสินเชื่อเพื่อธุรกิจ 8100 เงินกู้ที่มีกำหนดระยะเวลา 00 โครงการปกติของธนาคาร 00 เป็นโครงการก็ ให้เลือกเปิดบัญชี ไปที่เงื่อนไขการเปิดบัญชีเป็นผู้กู้นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปเปิดบัญชีนะครับก็ continue นะครับ continue แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำการ เลือกประเภทบัญชีก็เป็น ลำดับ Commercial Loan ระบบกรองบัญชี Product Type อัตโนมัติทำการเปิดบัญชี Commercial Loan นะครับแล้วก็ Type 8100 ก็กำหนดระยะเลือกจำนวนบัญชีที่ต้องการเปิดนะครับ ก็เปิดจำนวน1บัญชี ในส่วนที่2การเปิดบัญชีขั้นตอนที่4บันทึกรายละเอียดคำขอ สินเชื่อนะครับ ตามประเภทที่มีระบุ requirement เครื่องหมาย subtype 41 market code แล้วก็โครงการปกติธนาคารนะครับ หน่วยงานเลือกเก็บโอเคการเปิดบัญชีขั้นตอนที่5บันทึกรายละเอียดวงเงินเงื่อนไขวงเงินกู้การเปิดบัญชีสินเชื่อ Commercial ระบบจะเปิด Require Field ข้อมูล IS ICS ซึ่งผู้กู้เป็นนิติบุคคลระบบตั้งค่า default อัตโนมัติจาก CF นะ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ นะครับหน้าตาก็จะ ทีนี้หน้าต่อไป ขั้นตอนที่5บันทึกรายละเอียดวงเงินเงื่อนไขวงเงินอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่โดยระบบจะ default ค่า LN 02000 ลบ MRR ส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยให้เท่ากับ3ถ้าในลูกค้าประเภทเกษตรกร จะ default ส่วนต่างตามชั้นลูกค้าโดยอัตโนมัติอันนี้ก็ เป็นตามตัวอย่าง603จากชั้น B นะครับ ตามตัวอย่างนี้ แล้วก็ในขั้นตอนที่5บันทึกรายละเอียดวงเงินเงื่อนไขวงเงินกู้เงื่อนไขอัตราดอกเบี้ย นะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่ก็ ระบบกลางอัตราดอกเบี้ยตาม Market Code ระบบแสดงค่าอัตราดอกเบี้ยตั้งต้นตาม Market Code ระบบแสดงค่าส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยตามชั้นลูกค้าชั้นลูกค้าประเภท603เกษตรกรสำหรับลูกค้าประเภทอื่นส่วนต่างจะอ้างอิงตาม Credit Scoring ต้องบันทึกค่าเองอัตราดอกเบี้ย Tier กรณีมีการอัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดที่ Market Code จะแสดงค่าเป็นแบบ Tier และสามารถกำหนดได้เองในขั้นตอนการเปิดบัญชีนะครับ นี่ก็คือการเปิดบัญชีที่บันทึกเงื่อนไขวงเงินกู้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เมื่อบันทึกข้อมูลจะเป็นผู้กู้ลูกค้าเกษตรกรนะครับ ก็บันทึกให้ถูกต้องครับแก้ไขได้ทำให้ถูกต้องครับ ก็ submit ไป แล้วก็บันทึกลูกค้าประเภทอื่นได้ก็เป็นประเทศไทยจังหวัดชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งแก้ไขเนาะโอเค ทีนี้มาถึงบันทึกรายละเอียดวงเงินเงื่อนไขวงเงินกู้ระบุวัตถุประสงค์ของเงินกู้ก็เป็นหน้าจอ Arrangement Purpose Code วัตถุประสงค์นะครับ Personal Consumption นะครับก็มีเงิน SME Code Collection Request นะครับ Special Lending นะครับมีทั้งพนักงานผู้เรียนบัญชีรายโครงการนะครับก็มีตั้งแต่ 012030 เงินทุนหมุนเวียนเพื่อธุรกิจระหว่างประเทศเงินนำเข้าสินค้า 210035 เงินทุนหมุนเวียนเพื่อธุรกิจระหว่างประเทศ การส่งออก report 012088 การรีไฟแนนซ์ 012092 การลงทุนในสินทรัพย์ถาวรที่ดินเปล่า 012093 การลงในสินทรัพย์ถาวรที่ดินและหรือสิ่งปลูกสร้างเพื่อการพัฒนา 012097 การลงทุนในสินทรัพย์ถาวรเครื่องจักรและอุปกรณ์ 012100 การลงทุนในสินทรัพย์ถาวรอื่นๆ 012101 การลงทุนในหลักทรัพย์ 012100 102 การลงทุนอื่นๆ 0121404 เพื่อการอื่นๆ 012105 เงินทุนหมุนเวียนธุรกิจต่างประเทศเป็นต้นนะครับ ทีนี้ในขั้นตอนนี้นะครับขั้นตอนบันทึกรายละเอียดเงื่อนไขวงเงินเนี่ยใน Auto Disbursement นะครับค่า flag จะตั้งเป็นเครื่องหมายถูกกำหนดระดับ Market Code และค่า Disbursement Account จะเป็น Require File เมื่อกดปุ่ม Search ค้นหาเลขที่บัญชี ระบบกรองเฉพาะบัญชีเงินฝากของ CF รายนั้น โดยแสดงข้อมูลเฉพาะบัญชี Product Type 1001 2001 และ 2004 ครับนะครับ ก็หน้าจอก็จะประมาณนี้ ในข้อที่ 7 Auto Disbursement ต่อนะครับ ก็จะมีการ Payment Source Account นะครับ ก็มีการ Disburse Account Search ก็จะเลือกเลขที่บัญชีมา ในขั้นตอนที่ 5 เนี่ย บันทึกรายละเอียดวงเงินเงื่อนไขวงเงิน Collection Request นะ ระบบ default ค่าสินเชื่อที่มีหลักประกันเสมอ และมีผลก่อกรอกรายงาน หากบัญชีสินเชื่อมีค่าเป็นมีหลักประกันและเมื่อเปิดบัญชีแล้ว ไม่ได้ผูกพันกับผูกกับหลักประกัน ระบบจะแสดงข้อมูลในรายงานสิ้นวัน Payment Source Account บัญชีเงินฝากสำหรับการหักบัญชีอัตโนมัติ จะเป็น Require เมื่อเลือกสถานะการเรียกเก็บแบบหักบัญชีเงินฝากอัตโนมัติ หากเป็นบัญชี Auto Disbursement และสถานะการเรียกเก็บเป็นหักบัญชีเงินฝากอัตโนมัติ ระบบจะแสดงเลขที่บัญชีเงินฝากตั้งต้น บัญชีเดียวกับบัญชีที่ใช้ Auto Disbursement Flat Rate แสดงค่าถ้าประเภทสินเชื่อที่เปิดมีการคิดอัตราดอกเบี้ยแบบ Flat Rate สาขาเจ้าของบัญชีแสดงค่าตั้งต้นตามสาขาที่เปิดบัญชีสินเชื่อ ศูนย์ต้นทุนศูนย์ต้นทุนของบัญชีสินเชื่อจะแสดงค่าตามสาขาเจ้าของบัญชี เป็นประมาณนี้ ก็จะมีบันทึกข้อมูลเรียบร้อยกดปุ่ม continue เพื่อไปสู่หน้าถัดไป บันทึกเงื่อนไขการผ่อนชำระนะครับกำหนดเงื่อนไขกำหนดระยะเวลากำหนดเงื่อนไขวงเงินวงเงินเท่าไหร่นะครับ เงื่อนไขเป็นยังไง payment calculation method เป็นยังไง ต่อไปก็ขั้นตอนที่ 6 บันทึกเงื่อนไขการผ่อนชำระ ระบบวงเงินกู้ระบบจะ default ออกจากหน้าจอก่อนหน้า ระยะเวลาระบบจะ default ค่าจากหน้าจอก่อนหน้า First Payment Due ระบบจะ default ค่าให้ตาม Payment Frequency สามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าใส่ค่าไม่สัมพันธ์กับ Payment Frequency ระบบแสดงข้อความแจ้งเตือนเช่น เปิดบัญชีวันที่ 23.01/25 กำหนด Payment Frequency เป็น 1 YAE ระบบแสดงค่าตั้งต้นเป็น 31/12/2555 หากต้องการให้เริ่มสิ้นงวดถัดไปให้แก้ไขเป็น 31/12/2556 และหากใส่เป็น 30/12/256 ระบบจะแสดงข้อความเตือน ครบกำหนดอายุสัญญา ระบบคำนวณให้เมื่อกดปุ่มคำนวณเงินงวด หรือในขั้นตอน Submit เปิดบัญชี โดยมีเงื่อนไข กรณีจ่ายเงินต้นแบบคงที่ดอกเบี้ยต่างหาก PCM 2 เงื่อนไขวันที่เปิดบัญชีบวกระยะเวลาที่ขอกู้ เช่น เปิดบัญชีวันที่ 23/01/255 เทอม 3Y Maturity Date 23/01/2558 PCM 2 เงินต้นคงที่ดอกเบี้ยเกิดขึ้นตามจริง เงื่อนไขผ่อนชำระเงินต้นเท่ากันทุกเดือน และดอกเบี้ยตามที่เกิดขึ้นจริงในงวดนั้นๆ ณ วันที่ 31/1/255 ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น 2,000 บาท ลูกค้าชำระเงินต้นคงที่ 10,000 บาท ทุกสิ้นเดือนยอดการชำระ 10,000บวก2เท่ากับ 12,000 เงินต้นคงที่ดอกเบี้ยเกิดขึ้นตามจริงนะครับ นี่ก็ขั้นตอนที่ 6 บันทึกเงื่อนไขการผ่อนชำระอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่กำหนดโดย Market Code ของวงเงินสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ระบบจะ default ค่า LN 200 MRR ส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยสุทธิเท่ากับ 10%นะครับ ก็จะแสดงค่าโดยอัตโนมัติ บันทึกเงื่อนไขการผ่อนชำระการคำนวณเงินงวดแบบคงที่ นะเงินกู้มีกำหนดระยะเวลานะครับ กำหนดเงินงวดไป เมื่อบันทึกข้อมูลถูกต้องครบถ้วนจะปรากฏข้อความ The application was successful process หมายถึงการเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วระบบจะแสดง เลขที่บัญชีให้โดยอัตโนมัติเลขที่รูปแบบ8นะครับ application was successful process นะครับ การตรวจสอบข้อมูลในบัญชี Commercial Loan 8100 เงินกู้ที่มีกำหนดระยะเวลา 00 โครงการปกติของธนาคาร สามารถตรวจสอบบัญชี ดูรายละเอียดการข้อมูลเปิดบัญชีเลือก ข้อมูลเปิดบัญชีรายการบัญชีลูกค้าได้ นะครับก็จะปรากฏรายการออกมาทั้งหมดทั้ง Type Saving Account Type นะ Certificate of Deposit นะครับ Type International Loan Type เลขที่บัญชี Commercial Loan นะครับ